ว่าทำไมคนส่วนมากครับอาจารย์ถึงต้องการความรัก
แล้วเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์เนี่ยพระองค์ต้องการสร้างมนุษย์ให้ ให้มีความสัมพันธ์ในความรักกับพระเจ้า
อาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดจะให้อาจารย์นิยามความรักเนี่ยอาจารย์คิดว่าความรักเนี่ยคืออะไรครับอาจารย์
มันเป็นมากกว่าอารมณ์นะ หรือว่าความรู้สึก นะความรักที่แท้จริงเนี่ยผมว่ามันลงไปจนถึงเขาเรียกว่าเจตนารมณ์
อาจารย์คิดว่าคนหนุ่มสาวครับอาจารย์ควรจะมองหาอะไรในความสัมพันธ์นะครับที่จะทำให้ความรักหนุ่มสาวเนี่ยยั่งยืนนะครับในการสร้างครอบครัวด้วยกันครับอาจารย์
ความรักที่แท้จริงที่จะยั่งยืนเนี่ยต้องสร้างอยู่บนอะไรที่มันเปลี่ยนยากเป้าหมายของชีวิตเราอยู่เพื่ออะไร นะเรามีอุดมคติชีวิตอย่างไรเรามีค่านิยมในชีวิตอย่างไร
สวัสดีครับผมพีรพีพัฒน์นะครับวันนี้ก็รับหน้าที่นะครับมาเป็นพิธีกรอยู่กับพวกเราทุกคนนะครับในรายการ JAISAMARN Talk นะครับรายการดีๆนะครับที่เราจะมาเรียนรู้นะครับแล้วก็ค้นพบสิ่งใหม่ๆเพื่อช่วยให้เรานั้นใช้ชีวิตได้อย่างดีขึ้นในทุกๆวันนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของความรักแท้นะครับอ่าช่วงนี้นะครับก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะครับความรักแท้คืออะไรนะครับทำไมมนุษย์ต้องการความรักความรักดีๆคืออะไรนะครับเราจะมาหาคำตอบกันนะครับในรายการนี้นะครับเราวันนี้นะครับเราได้แขกรับเชิญพิเศษนะครับอ่านั่นคือท่านศาสนาจารย์มนูศักดิ์ กมลมาตยากุลนะครับอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์เป็น topic ใหญ่เลยนะครับอาจารย์เรื่องของความรักนะครับทุกยุคทุกสมัยอ่าครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหนุ่มสาวเนี่ยก็ให้ความสำคัญโดยเฉพาะยิ่งกับวันวาเลนไทน์ครับอาจารย์วันนี้ก็เลยอยากจะมาขอปรึกษาอาจารย์ว่าเอ๊ะความรักแท้ตัวนี้เนี่ยอืมเริ่มจากก่อนเลยว่าทำไมคนส่วนมากครับอาจารย์ถึงต้องการความรัก
คือ ถ้าเราจะเข้าใจผมอยากจะเอาจากพระคัมภีร์นะครับที่ที่บอกว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์จริงๆแล้วมนุษย์เราในถ้าตามพระคัมภีร์ไม่ได้เกิดขึ้นเองนะไม่ได้ไม่ได้มาจากวิวัฒนาการแต่มาจากการที่พระเจ้าสร้างเรามา ทีนี้พระเจ้าเป็นความรัก แล้วเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์เนี่ยพระองค์ต้องการสร้างมนุษย์ให้ ให้มีความสัมพันธ์ในความรักกับพระเจ้า เพราะฉะนั้น มนุษย์จึงจึงต้องการความรักเพราะว่าเขาถูกสร้างมาเพื่อที่จะได้รับความรักและเพื่อที่จะให้ความรักคือรักซึ่งกันและกันนี่คือการออกแบบของพระเจ้า นะเราถูกออกแบบมาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมนุษย์จึงโหยหาความรักไง อยากจะได้รับความรักอยากจะเป็นที่รักแล้วก็อยากจะรักคนอื่นด้วยเราถูกสร้างมาอย่างนั้น
แสดงว่าตั้งแต่พื้นฐานของการถูกสร้างของมนุษย์เนี่ยเราถูกสร้างมาเกี่ยวข้องกับความรักทั้งสิ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์อ๋อ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น ถ้ามนุษย์เราขาดความรักเนี่ย ลักษณะของมนุษย์ identity ของคนเราเนี่ยมันจะบิดเบือนไปเลย
อืม
นะและพัฒนาการด้านอารมณ์ด้าน อี คิว ด้านอะไรเนี่ยมันมันจะ drop
อืมผมก็เคยเห็นเด็กๆหลายๆคนนะครับถ้าเด็กถ้าไม่ได้รับความรักก็จะอาจจะมีปัญหาได้
ครับ ใช่
นะครับแต่ถ้าได้รับความรักอย่างเต็มที่เนี่ยก็จะเติบโตมาได้อ่าอย่างดีอ๋อนี่มีที่มาอย่างนี้นี่เอง
ครับ
อ่าครับก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานของมนุษย์ตั้งแต่ที่เราถูกสร้างขึ้นมาเลย
ใช่เลย
อ่านะครับอาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดจะให้อาจารย์นิยามความรักเนี่ยอาจารย์คิดว่าความรักเนี่ยคืออะไรครับอาจารย์
ครับ ความรักนี่นะถ้าจะมองดูในความเข้าใจของผมเนี่ยมันเป็นมากกว่าอารมณ์นะ หรือว่าความรู้สึก นะความรักที่แท้จริงเนี่ยผมว่ามันลงไปจนถึงเขาเรียกว่าเจตนารมณ์ หรือความตั้งใจ การตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ในการที่จะอุทิศตัว ให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง ที่จะผูกพัน แล้วก็ ทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้เขาได้ รับสิ่งที่ดีหรือให้เขาได้ ไปสู่ความสำเร็จในชีวิตคือความรักที่แท้จริงเนี่ย จะไม่ใช่ตัวเองแต่เป็นอีกอีกคนหนึ่ง ที่เราจะทุ่มเทให้เขา
อืมคือมากกว่าเรื่องของอารมณ์มากกว่าเรื่องของตัวเราเองแต่เป็นเรื่องของ
ครับ
อีกอยากความรักอีกฝ่ายหนึ่งอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ดีอะไรต่างๆเท่านั้นเจตนารมณ์พวกนั้นใช่ไหม
ครับ พร้อมจะเสียสละพร้อมจะอุทิศตัว ทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้รับสิ่งที่ดีแล้วก็ พบความสำเร็จแล้วก็เจริญก้าวหน้า
อู้เป็นคำนิยามที่ลึกซึ้งมากครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์ครับแล้วความรักเนี่ยมี รูปแบบไหนได้บ้างครับอาจารย์
ความรักนี่มันมี หลายรูปแบบนะเช่นที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือพ่อแม่ลูก นะเรา ผูกพันกันนะครับ เกิดมาเราก็ได้รับความรักแล้วเราก็รักพ่อแม่ถัดมาก็คือพี่น้อง พี่น้องตามมา แล้วขยับออกมาก็เป็นเพื่อน นะ เราเรารักเพื่อนของเรานะฮะ แล้วก็ ขยับออกมาก็คือว่า แฟนคู่ครองคู่ชีวิตนะเพราะฉะนั้นความรักเรามีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับแล้วบางทีเราก็จะรักนะใน ในเรื่องของงานอดิเรกหรือความสนใจต่างๆที่เราผูกพันนะ แล้วก็แม้กระทั่งคนทุกวันนี้นะครับ เขาเรียกว่าผิดหวังในคนมากก็เลยไปรักหมารักแมว <laughs> รักสัตว์เลี้ยงนะครับก็ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในความรักเพราะมันมีหลายรูปแบบ
อ๋อความรักก็ต้องบอกว่าทำให้โลกน่าอยู่มากขึ้นด้วยนะครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับ
ครับอาจารย์ครับแต่คนสมัยนี้หลายๆคนเนี่ยก็จะไปโฟกัสเรื่องของความรักหนุ่มสาวมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าเห็นได้ชัดใช่ไหมครับ
ครับ
อาจารย์คิดว่าคนหนุ่มสาวครับอาจารย์ควรจะมองหาอะไรในความสัมพันธ์นะครับที่จะทำให้ความรักหนุ่มสาวเนี่ยยั่งยืนนะครับในการสร้างครอบครัวด้วยกันครับอาจารย์
คือผมคิดว่าอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากหนุ่มสาวมักจะ ไปเล็งที่หน้าตา เป็นเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดแต่เราต้องยอมรับว่าหน้าตาของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ใช่ไหมหนุ่มสาวก็ยังหล่อยังสวยโอเคเราก็รักกันเพราะว่าหน้าตาเขาหล่อเขาสวยแต่เวลาผ่านไปไอ้ความหล่อมันก็หายไปความสวยมันก็หายไป ทีนี้ถ้าถ้าเรา ให้ไอ้หน้าตาเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบ factor สำคัญที่สุดของความรักมันก็จะหายไปด้วยตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นความรักที่แท้จริงที่จะยั่งยืนเนี่ยต้องสร้างอยู่บนอะไรที่มันเปลี่ยนยาก มันไม่ได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลา อย่างเช่นจะยกตัวอย่างนะครับ เป้าหมายของชีวิต เป้าหมายของชีวิตเราอยู่เพื่ออะไร นะเรามีอุดมคติชีวิตอย่างไรเรามีค่านิยมในชีวิตอย่างไร อันนี้สำคัญมากอันนี้มันเป็นแก่นของชีวิตของคนเรานะที่ที่ไม่ได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นเราควรจะหา คนที่ ไปด้วยกันได้ ไม่ใช่หน้าตานะแต่มันเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาที่อยู่ข้างในนะครับและอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่า สำคัญมากในการที่ความรักจะยั่งยืนคือเราต้องค้น ให้พบว่าเขาเชื่อยังไง เขามีค่านิยมยังไงจริงๆ ตรงนั้นเนี่ยเปลี่ยนยากนะและถัดมาก็คือเรื่องนิสัยใจคอ นะว่านิสัยคือเราอย่าไปคิดว่าพอแต่งแล้วเราจะเปลี่ยนเขาได้ หลายคนผิดหวังนะครับ มันเปลี่ยนไม่ได้ เราก็ต้องมองคนที่คิดว่า นิสัยแบบนี้กับเราเนี่ย โอเคไหม character ของเขาเป็นยังไงนะเขาจะไปกับเราได้หรือเปล่าลองมองพวกนี้เป็นหลักสำคัญเพราะว่าพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่
อืมโหเป็นเป็นคำตอบที่ลึกซึ้งมากนะครับก็คือว่าถ้าเราต้องการรักที่ยืนนานเราก็ต้องหาอะไรที่ ยืนนานเหมือนกัน
ใช่แล้ว
อย่าไปมองอะไรที่มันจะเปลี่ยนไปเพราะถ้าเมื่อไหร่มันเปลี่ยนไปความรักเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย
อ่า ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเรื่องของเอ่อเป้าหมายในชีวิตลักษณะนิสัยใจคอเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม ใช่ครับ
ครับอาจารย์ครับแล้วอาจารย์มีข้อสังเกตไหมครับว่า เอ๊ะถ้าเกิดในคู่เราเนี่ยมีแบบเนี้ยหรือลักษณะนิสัยอะไรต่างๆแบบเนี้ยแสดงว่าเอ๊ะไม่น่าจะใช่รักแท้แล้ว พอมีแนะนำไหมครับอาจารย์
คือผมแนะนำนะครับว่ารักแท้เนี่ยจะต้องเป็นรักที่เสียสละ อุทิศตัวเป็นรักที่เห็นคุณค่าของอีกฝ่ายหนึ่งให้เกียรติเขา นะแล้วก็พร้อมจะเสียสละให้กับเขาได้แต่ถ้าเราไปเจอคนหนึ่งไม่เอาเปรียบเหลือเกิน <laughs> เอาเปรียบตลอดเวลาเห็นแก่ตัวมากนะแล้วอะไรผิดปุ๊บก็หงุดหงิดขึ้นมาแล้วก็ โทษเราโยนมาให้เรา อันนี้คิดว่าไม่ใช่ความรักที่แท้จริงมันเป็นความหลงหรือว่าเขารักตัวเองมากกว่า แต่พอดีเราถูกใจเขาหน้าตาหรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องหนักเขาก็เลยรักเราวันไหนที่เราทำอะไรไม่ถูกใจเขาก็ดูเหมือนเขาจะโมโหใส่เราหงุดหงิดแล้วก็เรียกว่า ไม่ให้เกียรติเราอ่ะชอบเอาเปรียบนะ อย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดว่านี่ไม่ใช่ความรักที่แท้จริง
อืมก็คือเป็นสิ่งที่ไม่เสียสละเอาเปรียบเรานะครับพวกนี้
ไม่ให้เกียรติเรา
ไม่ให้เกียรติเราอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดสำคัญนะครับที่เราจะต้องคอยสังเกตให้ดี
ใช่ ใช่คอยสังเกตให้ดี
นะครับอาจารย์ครับแล้วก็พระเจ้าเนี่ยรักเรามากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วพระเจ้าออกแบบ ความรักแท้เนี่ยให้กับมนุษย์เนี่ยอย่างไรบ้าง
โอ้ ผมคิดว่า ความรัก ของพระเจ้าที่แสดงออกชัดเจนนะคือโดยทางพระเยซูคริสต์นะแล้วพระคัมภีร์บอกว่าความรักของพระเจ้าแสดงออกโดยที่พระเยซูคริสต์เนี่ยมาสละชีวิตของพระองค์เนี่ยเพื่อเรา อันนั้นคือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่พระเจ้าออกแบบมาให้เราได้ ได้มองเห็นก็คือความรักจะแสดงออกมาคือการเสียสละ การให้การอุทิศ การการทำทุกสิ่งเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ดี ได้ได้ รับประโยชน์ได้พัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ความรักเนี่ยจะเป็น แสดงออกมาคือการให้โอกาส การให้อภัย ความอดทน นะแล้วก็มีความหวังใจในคนนั้นอยู่เสมอว่า เขาจะดีขึ้น
นี่ก็เป็นความรักเนี่ยที่หาได้ในพระเยซูคริสต์
ครับ
ที่มีสิ่งดีๆเหล่านี้เนี่ยอยู่กับเราแล้วก็ให้กับเราตลอดใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
อ่านะครับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราก็ได้รับฟังนะครับนิยามของความรักแท้นะครับข้อสังเกตต่างๆในการที่เราจะหาความรักแท้ครับช่วงท้ายนี้ครับอาจารย์ผมขออนุญาตให้อาจารย์ฝากนิดนึงได้ไหมครับถึงคนหนุ่มสาวอาจจะเป็นวัยที่กำลังตามหารักแท้อยู่
ครับ
นะครับผมให้อาจารย์ฝากนิดนึงครับอาจารย์
คือคือผมอยากจะบอกว่า รักแท้นั้นมีจริงนะครับ คือรักแท้นั้นมีจริงเพียงแต่ว่าเราจะต้องไม่เขาเรียกนะไม่ใจร้อนนะ ไม่ไม่ด่วนสรุปนะเราต้องให้เวลาแก่กันและกันในการค้นหา เอ่อมันอาจจะช้าสักนิดหนึ่ง แต่ถ้าเราเจอรักที่เหมาะกับตัวเราและเป็นรักแท้แล้วเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยมันจะคุ้มค่ามากกับการรอคอยนะครับเอ่ออย่าใจร้อนเพราะว่าคนหนุ่มสาวเนี่ยบางทีก็ใจร้อนนะครับแล้วก็สรุปเร็วเกินไปนะฮะแล้วก็ถ้าเราคิดว่าใช่และตอนหลังไม่ใช่เนี่ย ก็ขอให้เรา ยอมรับว่าเออเราอาจจะ ต้องเรียนรู้อะไรอีกมากก็ไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่นะแล้วก็มีความเชื่อว่า ในที่สุดเราจะพบรักที่แท้จริงสำหรับชีวิตของเราที่เราจะร่วม กับคนคนนั้นนะครับเป็นคู่ครอง ไปด้วยกันได้โดยตลอดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้ข้อคิดก็คือว่าอย่าไปมองว่าความรัก หรือว่าการจะมาร่วมชีวิตกันเนี่ยมันเป็นเหมือนอะไรที่เราทดลองได้ เอาละแค่นี้ เราคิดว่า ได้สัก สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาละเรามาอยู่ด้วยกันแล้วแต่งงานกันต่างๆถ้ามันไม่ถูกใจแล้วก็หย่ากันเลิกแล้วก็ไปหาใหม่ คือคืออย่าไปคิดแบบนั้นนะครับเพราะว่า เอ่อโดยเฉพาะผู้ชายนะบางทีเออเราเป็นผู้ชายเราไม่ได้เสียหายอะไร แต่มันไม่ใช่นะครับเพราะว่าเมื่อเราผูกพันกับใครแล้วแล้วเวลาเราแยกออกเนี่ยความสามารถในการที่เราจะรักเนี่ยมันจะ drop ลง แล้วมันจะสร้างบาดแผลบางอย่างขึ้นในจิตใจของเราและทำให้เราไม่สามารถจะรัก ต่อไปได้อย่างเต็มที่ได้เพราะความสามารถในการที่จะรักเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นหลายคนที่แบบคิดว่าเออเราผ่านคนนั้นไม่ได้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนในที่สุดเขาจะพบว่า เขาไม่สามารถที่จะรักคนอื่นได้อย่างที่ควรจะเป็นคือความสามารถรักเขา drop ลง drop ลงไปเรื่อยๆจนบางคนถึงขนาดที่ว่าแม้กระทั่งรักตัวเองก็แทบจะ ไม่เหลือ
อันตรายมาก
เออเพราะว่า จ่ายจนกระทั่งล้มละลาย
<laughs> จ่ายเยอะเกิน
<laughs> จ่ายเยอะเกินไป
<laughs> ครับโอ้เป็นเป็นคำแนะนำที่ที่ลึกซึ้งมากนะครับนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มนูศักดิ์มากเลยนะครับที่ได้แบ่งปันความรู้ดีๆเหล่านี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ชมที่รับฟังอยู่นะครับก็จะได้อะไรดีๆกลับไปเช่นกันขอบคุณอาจารย์มนูศักดิ์มากเลยนะครับที่ได้ให้คำแนะนำวันนี้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับมีคำถามสงสัยนะครับเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถ
ครับ ครับ
inbox มาได้เลยนะครับผมแล้วก็ รบกวนนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกด subscribe นะครับช่องทุกช่องของเราเลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ